สวัสดีทุกคนหน้าฉันเป็นสิวเนี่ย เดี๋ยววันนี้จะมาสอนวิธีการทำหน้าขาวๆขาวมากขาวจริงๆนะคะ เริ่มต้นจากการบำรุงผิวด้วย Aqua Loha Serum แล้วก็เจลครีมก่อนหลังจากนั้น ตามด้วยหอยเขียวบีบมาเท่านี้ และตามด้วยสเปลนะคะ สูตรนี้จะเป็นสูตรที่ขาวสุดแดนสยามบนโลกใบนี้เลย หลังจากนั้นเราก็ป้ายทางหน้าแบบนี้นะคะ แล้วก็เกลี่ยด้วยฟองน้ำนั่นเองให้มันเนียนเข้ากับผิวของเราโอ้โหวอกมากเลยฉันชอบนะ หลังจากนั้นค่ะเราก็ลงคอนซีลเลอร์ใต้ตาแบบนี้ แล้วก็เกลี่ยให้ดี ถ้านั้นไม่พอค่ะ เราก็ต้องลงคอนซีลเลอร์จาก Maybelline นิดนึงเพื่อให้มันไม่วอกใต้ตาจนเกินไปไม่งั้นเวลาถ่ายรูปโดนแฟลชหน้าจะกลายเป็นลิงนะจ๊ะ ถัดมาค่ะ MTI ค่ะ นี่นี่นี่นะกรอบหน้าชัดชัดอย่างนี้ ลงจมูกลงจมูก หลังจากนั้นเอานิ้วโน้เขี่ยฟองน้ำมีก็ปาดมันเข้าไป ปาดมันเข้าไปแบบนี้ ให้มันดูเนียนเป็นธรรมชาติ แล้วก็ดูมีมิติลี้ลับมากยิ่งขึ้น หลังจากนั้นลงแป้งฝุ่นไปเลยค่ะ แล้วก็ปัดแป้งส่วนเกินออกแบบนี้นะคะ ตามด้วย blush on จากโลล่านั่นเอง และสุดท้ายค่ะตบด้วยอาร์ตี้ตัวนี้ shimmer มันวาวสามารถเอามาวิ่งที่จมูกก็ได้นะคะ เอาเข้าไปแล้วส่วนตรงนี้นะคะก็จะเป็นการเขียนคิ้วแบบตรงๆนั่นเองนะคะ แล้วก็ตามด้วยมาสคาร่าปัดคิ้วสีที่เข้ากับสีผมของเรานั่นเอง ปัดคิ้วเสร็จปุ๊บมาแต่งตากันดีกว่านะคะวันนี้ใช้ palette ของ MAC นั่นเองค่ะ เราก็ทำเบ้าตรงเบ้าตาให้เกิดขึ้น ซึ่งสีนี้นะคะ เป็นสีที่โอเคมากเนื่องจากว่าเราสามารถที่จะใช้ได้จริงทุกสี ไม่ใช่มา palette สีเขียวเอิบเหลือเต็มเลยจ้า อย่างนั้นไม่ได้นะจ๊ะอย่างนั้นเราก็ไม่ได้ใช้อยู่ดี ป้าตาเขียวไม่ได้ไปโดนใครต่อยมา
หัวใจเววา
นี่
บ้าคลั่ง
ลงใต้ตรงใต้ตาด้วยนะคะ เพื่อให้ตาของเราดูลึกเข้าไปหลังจากนั้นค่ะใช้อายแชโดว์ของเอ้ยไม่ใช่อายไลเนอร์ของมินเล่ค่ะ ตัวนี้ดีมากพูดเลย the best อันดับหนึ่งในใจของหญิงแย้มากเลยค่ะอายไลเนอร์ตัวนี้เลิศแล้วตัวนี้ก็มินเล่เหมือนกันนะคะ เอาไว้เขียนใต้ตา เรียกว่าเรื่องของตานะคะ ขอยกให้กับมินเล่เท่านั้นเลยค่ะเนี่ยเขียนใต้ตาอย่างนี้ แล้วมันจะใช้วิธีไม่ต้องเหลานะคะ ก็คือสามารถหมุนขึ้นมาได้เลยค่ะ หลังจากนั้นก็blend ใต้ตานะคะ ด้วย Naked Basic นะคะ เป็นอายแชโดว์แบบ basic ของ Naked ค่ะ ก็คือไม่มีความวิ้ง shimmer อะไรพวกนั้นไม่มีนะคะ หลังจากนั้นเราก็ใส่ขนตาปลอม ใส่ขนตาปลอมทาลิปสักหน่อยกรุบกริบนะคะ สีอะไรตอบของ MAC นั่นเองค่ะ สีม่วงนะคะ สีโอ้ยไม่ใช่สีม่วงแพ็กเกจสีม่วง แต่ว่าทาออกมาแล้วเป็นสีส้ม เป็นไปได้ยังไง มันก็เป็นไปแล้วนะ แต่ดูฉันทาเข้าไปสิเอิบคือปากสีนูดมากเกินไปไม่เป็นไร เดี๋ยวฉันจะไปเพิ่มสีแดงนะบัดนาวให้มันดูมีอะไรมากขึ้น โอ้มาแล้วจ้าสีแดงจ้าโอ้โหมันเยี่ยมมากเลย มันเป็น combination ที่สุดยอดอะโอเคปะ